โอเคครับพี่เกียรติสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่ที่หลังจากห่างหายไปนานนะพี่เนื่องจากเรามีภารกิจกันทั้งคู่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะขอให้พี่แชร์เรื่องการลดหย่อนภาษี
ค่ะ อ่า อืม
เนื่องจากตอนนี้มันช่วงใกล้สิ้นปีละ
อืม
คราวนี้ปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเรามีลดหย่อนภาษีเรื่องอะไรบ้างได้ไงก็พี่เริ่มได้เลย
ขอแยกเป็นกลุ่มละกันเนาะกลุ่มแรกเนี่ยก็คือลดหย่อนบุคคล ลดหย่อนผู้มีเงินได้หกหมื่นบาท
ครับ
อ่าสำหรับคน
อันนี้อันนี้คือลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาเนาะซึ่งทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้
ใช่
สำหรับการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาตอนสิ้นปีสองห้าหกเจ็ดซึ่งจะยื่นได้ไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกแปดแล้วถ้าออนไลน์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยยืดไปถึงแปดเมษายนสองห้าหกแปด
ค่ะ ค่ะ ใช่ เมษาใช่
นะครับ
ค่ะ
โอเคครับตัวแรกก็คือเรื่องลดหย่อนตนเองเขาเรียกลดหย่อนตนเองอะเนาะตามภาษา
อืม ใช่ใช่
ก็คือ หกหมื่น บาทนะครับ
ใช่ ที่สองก็คือลดหย่อนคู่สมรสก็คือได้หกหมื่นบาทเหมือนกันคู่สมรสที่
คู่สมรสในที่นี้คือต้องจดทะเบียน
จดทะเบียนใช่ค่ะเป็นทางการใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลดหย่อนบุตรตอนนี้ก็คือเท่ากับว่าเนื่องจากว่าเขาส่งเสริมให้มีบุตร ก็คือได้คนละสามหมื่น
ครับ
อายุไม่เกินยี่สิบแล้วถ้าอายุ อายุไม่เกินยี่สิบแต่ถ้าเกิดยังเรียนอยู่อ่ะเกินยี่สิบแล้วยังเรียนอยู่อ่ะก็คือยังลดหย่อนได้ถึงยี่สิบห้า
หลักเกณฑ์เรื่องการเรียนนี่ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ปริญญาตรีอย่างเดียวไหมพี่ปริญญาโทเขาให้ไหม
อืมไม่เห็นระบุนะ
อ่าก็คือถ้าถ้าเรียนก็คือสามารถให้สามารถได้ตั้งแต่อายุเกินอายุยี่สิบเนี่ยแต่ถ้ายังเรียนอยู่เนี่ยก็คือสามารถลดหย่อนได้ไม่เกินอายุยี่สิบห้า
อ่า แต่ถ้าแต่งงานแล้วอ่ะอายุไม่ถึงยี่สิบก็ไม่ได้แล้วนะ
ครับ โอเคครับหมายถึงบุตรนะถ้าบุตรแต่งงานแล้ว
อ่า
ถ้าไม่ถึงอายุไม่ถึงยี่สิบก็คือพ่อแม่มาหักลดหย่อนไม่ได้แล้วถึงแม้ยังเรียนอยู่ก็ตาม
ใช่หรือว่าหรือว่าถึงแม้ยังเรียนอยู่แล้วก็มีรายได้
ครับ
ถึงสามหมื่นก็ลดหย่อนไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ อ๋อโอเคในปีภาษีห้ามมีรายได้เกินสามหมื่นบาท
ใช่สำหรับบุตรคนนั้นทีนี้
ครับ
การลดหย่อนเนี่ยก็คือได้ ได้ unlimit แล้วนะก็คือมีลูกสิบคนก็ลดหย่อนได้สิบคนเลยนะเดี๋ยวนี้
มีมีหลักเกณฑ์อะไรไหมพี่สำหรับที่ลดหย่อนได้แบบ unlimit
ก็คือกี่คนก็ได้ขอให้เป็นลูกตัวเองจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่บุตรบุญธรรม
ครับ
อ่าอย่างเช่นสมมุติว่าอ่ะสมมุติ A กับ B แต่งงานกันแล้วมีลูกสามคน
ครับ ครับ
ก็ลดหย่อนได้หมดเลยนะแต่ทีนี้
หมายถึงลูกทั้งสามคน ต้องเกิดหลังปีสองห้าหกหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเกิดเมื่อไหร่ก็ได้
เอาเหรอ
แต่ว่าถ้า
คือตอนนี้เปิดเลย
เปิดเลยแต่ถ้าเกิดเกิดเกิดปีสองห้าหกหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยลดหย่อนคูณสองแต่ต้องเป็นลูกคนที่สองเป็นต้นไป
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคก็คือถ้ามีลูกคนแรกเนี่ยลดหย่อนได้แค่สามหมื่น แต่ถ้าลูกคนที่สองคลอดหลังปีสองห้าหกหนึ่งเนี่ยสามารถลดหย่อนได้หกหมื่น
อืม ตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่ง ใช่
อ๋อครับ
unlimit
อ้าวกัดจำนวนละเมื่อก่อนเราจำกัดกันที่สามคนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่จำกัดจำนวน
อ่า อ่าแล้วก็
ส่งเสริมให้เรามีบุตร
ใช่แต่ถ้าเป็นบุตรบุญธรรม
ครับ
ก็แคปไว้แค่สามเมื่อไหร่ที่มีบุตรบุญธรรมแทรกมาหนึ่งคนอ่ะคือได้ไม่เกินสาม ลดหย่อนบิดามารดาได้ท่านละสามหมื่น
ครับ
อ่าซึ่งมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างอันที่หนึ่งคือต้องอายุหกสิบปีบริบูรณ์นะขึ้นไป
อ่าคือคือบิดามารดาต้องอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ณปีภาษีนั้น
ใช่ ใช่และจะต้องไม่มีรายได้ไม่เกินสามหมื่นต่อท่าน
ครับครับ
อืมเพราะว่าเคยที่บ้านสมัยก่อนพี่ชายเคยเอาแม่ลดไปลดหย่อนภาษีเนาะสามหมื่นปรากฏว่า
ครับ
ตอนนั้นอ่ะดอกเบี้ยมันตกมากๆแล้วเขาเอาเงินไปลงทุนให้แม่แล้วปีปีนั้นเนี่ยที่เขาเอาแม่ยื่นปกติอะรายได้เกินสามหมื่นสรรพากรตามมา ตามมา
บวกกลับเรียบร้อย ยื่นเพิ่มเติมอ๋อโอเค
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ก็ต้องก็ต้องระวังเนาะเรื่องเรื่องเงินได้
ถูกปรับด้วยหนึ่งจุดห้าเออมีดอกเบี้ยด้วย แล้วก็กรณีกรณีที่เลี้ยงดูคนพิการก็คือแต่อันนี้ต้องเป็นทางการนะมันจะมีวิธีมีมีการแจ้งว่าเป็นคนอุปเขาเรียกอะไรเป็นผู้อุปการะผู้พิการ
อืมครับ อ่าครับ
อ่าได้หก
ขั้นตอนขั้นตอนโดยละเอียดไม่แน่ใจแต่ผมคุ้นคุ้นว่าต้องแบบศาลสั่งอะ
เป็นทางการใช่ใช่ต้องศาลสั่ง
ว่าคุณเป็นผู้ดูแลอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับก็คือสามารถลดหย่อนได้หกหมื่นบาท
ใช่ทีนี้บางคน
จำกัดจำนวนไหมพี่
เอ่อจำกัดจำนวนหรือเปล่าผู้พิการ เหมือนจะจำกัดนะแต่จำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อีกที
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเราค้างอันนี้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดเรื่องเรื่องการลงทุนว่ามันหักภาษียังไงได้บ้างนะครับอ่ะโอเคแต่ว่าถ้าเลี้ยงดูผู้พิการนี่คือหกหมื่นบาท
จำกัดจำกัด อ่าคลิปหน้า จำกัดจำกัด อ่า ทีนี้ อ่าทีนี้จะให้จะจะให้เห็นว่าถ้ากรณีที่สมมุติว่าดูแลพ่อแม่
ครับ
แล้วเกิดเกิดพ่อหรือแม่เกิดทุพพลภาพ เพราะบางทีมีเหตุแบบอย่างเช่นเป็นป่วยแล้วทุพพลภาพอ่ะก็เท่ากับลดหย่อนได้เก้าหมื่นเลยนะ
ครับ ครับ
บวกบวกเข้าไป
ก็ ก็คือได้ลดหย่อนสมมติสมมตินะอันนี้สมมุติว่าสมมติเอ่อ คุณพ่อเราเกิดเกิดป่วยแล้วก็ พิการ
อืม
และเราก็เป็นผู้ดูแลท่านอีก
ใช่
เราก็สามารถลดหย่อนในฐานะบิดาได้สามหมื่นแล้วก็ลดหย่อนในกรณีเลี้ยงดูผู้พิการได้อีกหกหมื่น
ใช่เป็นเก้าหมื่น
อืมครับ
อ่าแล้วก็มีที่เพิ่มมาคือตั้งแต่ฝากครรภ์เลยนะอันนี้ต้องใช้เอกสารจริงเป็นใบเสร็จจริงที่มายื่นก็คือตั้งแต่ฝากครรภ์
ครับ
จนกระทั่งคลอดอะรวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย ลดหย่อนได้ตามจริงไม่เกินหกหมื่นบาทต่อการตั้งครรภ์หนึ่งครั้ง
ลดหย่อนได้หกหมื่นบาทไม่เออไม่ต่อการตั้งครรภ์หนึ่งครั้งก็คือลูกหนึ่งคนน่ะ
อ่า ใช่
อย่าถ้าค่อมปี
อ่า
ก็ลดหย่อนได้เหมือนกันก็คือปีถ้าลดหย่อนได้ทั้งสองปีแหละถ้ามันค่อมปีจริงๆแล้วมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝากครรภ์เกี่ยวกับการคลอดบุตรแต่รวมกันแล้วต้องไม่เกินหกหมื่น
ไม่เกินหกหมื่น อืม
ผมเข้าใจถูกต้องไหมพี่
อ่า
ครับ
อ่าทีนี้ค่าลดหย่อนเกี่ยวกับเงินสะสมอันนี้อีกหมวดหนึ่งคือเพื่อเพื่อให้เพื่อให้เข้าใจเนาะก็คือเงินสะสมภาคบังคับก็จะเป็นประกันสังคมโดยปกติ
ครับ
ก็คือสูงสุดอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ก็เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อเดือนคูณ สิบสอง ก็คือ เก้าพัน
อืม
อ่าทีนี้อันนี้ภาคสมัครใจก็จะมีกองทุนสำรองชีพหรือ Provident Fund แล้วก็กบขสำหรับข้าราชการแล้วก็กรณีที่เป็นครูก็คือจะมีกองทุนครูโรงเรียนเอกชนโครงสร้างจะเหมือนกันก็มีฝั่งสะสมสมทบแล้วก็กองทุนการออมแห่งชาติ
กองการออมแห่งชาติเนี่ยสามารถไปหักลดหักลดหย่อนภาษีได้จริง
อืมแล้วก็
นะครับ ตามที่จ่ายจริง
อ่าแล้วก็เงินเงินสะสมภาคสมัครใจก็มี แอล ที เอฟ อันนี้ก็คือ มันหมดไปละ
อ่าไม่มีแล้วทุกวันนี้ซื้อไม่ได้แล้ว
เออไม่มีละ
แอล ทีเอฟ
วันนี้ไม่ได้ละแล้วก็มีอาร์
ครับ
เอ็ม เอฟ Annuity แล้วก็
Annuity นี่คือประกัน
ประกันบำนาญ
ประกันประกันแบบบำนาญนะครับ
อืมแล้วก็
Annuity ครับ
อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ อ่า เอส เอส เอฟ เนี่ยก็คือปีนี้ได้ปีสุดท้ายละได้แล้วก็ มันมีประกาศเพิ่มแต่ปลายปีที่แล้วคือไทย อี เอส จี
อืม
อ่าทีนี้ อ่าเดี๋ยวเริ่มทีละตัวกันเนอะโดยปกติเวลาเขาคำนวณเนี่ย อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไม่เกิน ห้าแสน Annuity ได้ สิบห้า เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน
อืมครับ
เอสเอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน รวมกัน
เอส เอสเอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เกิน สองแสน
ไม่เกิน
ไม่เกิน สองแสน
ครับ
แล้วก็รวมกันไม่เกิน ห้าแสน ซึ่งอันนี้จะต้องรวมหมวดบรรทัดที่สองด้วยก็คือ Provident Fund ซึ่งโดยปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะน่าจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนอะหมายความว่าเขาอยู่ในอาชีพหนึ่งสมมติว่า Provident Fund เขาก็ไม่น่าจะมีกบขนะเพราะกบขเป็นข้าราชการหรือหรือ
อืมใช่ครับ
หรือถ้าเขาได้ Provident Fund เขาก็ไม่น่าจะเป็นกอง ไม่น่าจะได้กองทุนครูโรงเรียนเอกชนนะมันเหมือนทำงานหลายอย่าง
แต่ก็ไม่แน่พี่ก็ไม่แน่ มีโอกาสแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็คือหมายความว่า
อ่า
ไอ เอ็ม เอฟ เอ่อ Annuity ก็คือประกันแบบบำนาญ เอส เอส เอฟ รวมถึงกองทุนทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็น Provident Fund กบขกองทุนครูโรงเรียนเอกชนเนี่ย
ลบ
รวมกัน
เกินห้าแสน
ต้องไม่เกินห้าแสนบาทถูกต้องไหมครับ
อืม
ใช่เนาะ
ใช่
อ่าโอเคครับ
อ่าแล้วก็ไทย อี เอส จี ไทย อี เอส จี เนี่ยเขาประกาศปลายปีที่แล้วอ่ะก็คือถือครองแปดปี แปดปีเต็ม
ครับ
ส่วน แล้วก็ปีเนี้ย ปีหกเจ็ดถึงหกเก้าเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนเงื่อนไขเป็นห้า ห้าปีเต็ม
อืมถ้าซื้อกองทุนไทย
ปี
อี เอส จี นี่คือถือแค่ห้าปี
ห้าปีโดยที่
แต่นับแบบปีชนปีใช่ไหมพี่
เอ่อต้องเต็มเต็มอ่ะต้องเต็มปีอ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่ปฏิทินไม่ใช่ปีปฏิทินอ่ะ
อ่าก็คือว่าอย่างเช่นอย่างเช่น อย่างเช่นซื้อวันที่หนึ่งธันวา
อ่า
จะครบปีก็คือหนึ่งธันวาของปีหน้า
แล้วก็เดี๋ยวนะเอ่อเมื่อกี้ถึงปีหกเจ็ดกับหกเอ่อถึงหกเก้านะก็คือเงื่อนไขมันปรับไปตรงที่ว่า
ครับ
ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสามแสนปีเนี้ย
เฉพาะไทย อี เอส จี ใช่ไหมครับ
เฉพาะไทย อี เอส จี แล้วก็มันจะแยก
ไม่รวมกับตัวอื่นเนาะ
ไม่มันจะแยกเออ
ไม่มีเพดานอ่าโอเคครับ
มันจะแยกแยกจะไม่รวมกับห้าแสนตัวเมื่อกี้
โอเคครับเพราะฉะนั้นไทย อี เอส จี เนี่ยคือตัวลดหย่อนภาษีที่สามารถลดหย่อนเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินได้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อปี
อ่า
ปีปี
ของเงินได้
ของเงินได้ทั้งปี
ของเงินได้ ปีนั้น
อ่าปีนั้น
ครับ
ไม่เกินสาม
โดยสูงสุดไม่เกิน
ไม่เกินสามแสน
ไม่เกินสามแสนโอเคครับ
อ่าอ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูเรื่องเบี้ยประกันเบี้ยประกันก็จะมีเบี้ยประกันผู้มีเงินได้
ครับ
อ่าของของผู้มีเงินได้เนี่ย ได้สิทธิ์หนึ่งแสน ซึ่งตอนปีหกสามเนี่ยเขาก็ประกาศเพิ่มก็คือเดิมเนี่ยได้เฉพาะสัญญาหลักก็คือพวกประกันชีวิตหรือสะสมทรัพย์อย่างเงี้ยได้แสนหนึ่งปีหกสามเนี่ยเขาขยายก็คือไม่ใช่ขยายมันได้ยังได้แสนหนึ่งอยู่แต่ว่า เดิมที่เป็นพวกสัญญาเพิ่มเติมพวกค่ารักษาพยาบาลมันลดหย่อนไม่ได้ตอนนี้ได้ได้เป็นสองหมื่นห้าแต่รวมกันไม่เกินหนึ่งแสน
อืมก็คือเพดานยังอยู่ที่หนึ่งแสนเหมือนเดิม
ใช่
แต่บางคนเนี่ยทำประกันชีวิตไว้อยู่ที่ห้าหมื่น
อืม
แต่ไปทำประกันสุขภาพอีกสามหมื่น
อืม
ก่อนก่อนหน้านี้คือลดหย่อนได้แค่ประกันชีวิตคือห้าหมื่นแต่ตอนเนี้ยสามารถเอาประกันสุขภาพตามหลักเกณฑ์นะครับตามหลักเกณฑ์สัญญาเพิ่มเติม
อืม
ภาษีได้ด้วย
อืม
อ่าโอเคแต่ว่าอันเนี้ยคือยังไงก็ต้องอ้างอิงจากหนังสือรับรอง
ใช่ของ
ของทางบริษัทประกันที่เขาออกให้เราเนาะ
ใช่ใช่เขาจะแยกรายการมาให้ว่าไหนลดได้
เขาจะแยกรายการว่าไหนหักได้ไม่ได้เนี่ยครับอ่าน่าจะชัดเจนที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีการคือ
ใช่
ไปขอหนังสือรับรองจากทางบริษัทประกันที่เราทำประกันไว้
อ่าใช่ทีนี้ <coughs> ก็คร่าวๆเนาะหมวดที่ลดหย่อนภาภาษีได้สองหมื่นห้าเนี่ยก็คือหมวดที่เกี่ยวกับเรื่องค่ารักษา
ครับ
ค่ารักษาพยาบาลชดเชยกรณีทุพพลภาพแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุกระดูกแตกหักโรคร้ายแรง
ครับ ครับ
ทีนี้ลดหย่อนเบี้ยประกันถ้ากรณีที่คู่สมรสที่มีเงินได้คู่สมรส
อันนี้คือลดหย่อนเบี้ยประกันในส่วนที่ไม่ใช่ตัวเองแล้ว
ใช่ผู้คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสเป็นทางการนะ
อ่าครับ ครับ
ก็คือได้หมื่นหนึ่งได้อีกหมื่นหนึ่ง
โอเคโดยโดยคู่สมรสนั้นต้องไม่มีเงินได้หรือมีเงินได้นี่ไม่เกินสามหมื่นบาทต่อปี
ใช่ ไม่เกินสามหมื่นบาทต่อปีอ่า
ครับ
ทีนี้มาดูว่าการลดหย่อนเบี้ยประกันสุขภาพของบิดามารดาอันเนี้ยที่เขาเรียกว่าลูกกตัญญู
ครับ
อันเนี้ยก็คือเวลาลดหย่อนเนี่ยได้ลดหย่อนได้เฉพาะหมวดที่เป็นพวกค่ารักษาพยาบาล
อืม
ค่ารักษาพยาบาลหรือว่ากรณีทุพพลภาพแล้วก็กรณีโรคร้ายแรงโรคร้ายแรงเนี่ยประเภทหมวดที่เป็นพวกเจอจ่ายจบอ่ะ
ครับ
อ่าโดยที่
ประเภทจ่ายเงินก้อนว่างั้นเถอะสมมุติว่าป่วยอ่ะที่เจอกันเยอะๆป่วยเป็นโรคมะเร็ง
เออแล้วจ่ายเป็นเงิน
ทำประกันประเภทป่วยเป็นโรคมะเร็งจ่ายเลยห้าแสนอ่ะอันนี้ลดหย่อนได้
อืมอืม ได้ใช่
ครับ
หรือว่าหรือว่าถ้ากรณีที่ พ่อแม่ทำประกันสุขภาพไม่ผ่านอย่างเงี้ย แล้วทำประกันอุบัติเหตุประกันอุบัติเหตุเนี่ยเบี้ยที่จ่ายไป ส่วนที่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลกรณีอุบัติเหตุหรือทุพพลภาพ กระดูกแตกหักพวกนี้เอามาลดหย่อนได้
ครับ
ซึ่งบริษัทประกันเขาก็แยกมาให้
โดย โอเคอันนี้ก็ต้องขอหนังสือรับรองจากทางบริษัทประกันเหมือนกันแต่เป็นการขอหนังสือรับรองในฐานะที่เราเป็นบุตรเนาะ ก็ต้องแจ้งทางบริษัทประกันที่ชัดเจนแล้วเขาจะแจ้งตัวเลขมา
ใช่ แจ้ง ใช่ทีนี้ตรงเนี้ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดอยู่จุดอยู่สองสามจุดก็คือ
ครับ
บิดามารดา บิดามารดาที่ลดหย่อนเนี่ย มีแค่เงื่อนไขเดียวคือมีรายได้ไม่เกินสามหมื่นต่อปีอายุเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องหกสิบนะ
อืม อ๋อครับ
อ่าส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดเรื่องนี้ว่าเอ้หกสิบไม่จำเป็นต้องหกสิบขอแค่มีรายได้ไม่เกินสามหมื่นก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลย
อ๋อ อ๋อโอเคครับโอ้อันนี้ประเด็นสำคัญมากเพราะว่าผมมาเข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่าจุดอันนี้
ว่าต้องอายุหกสิบ
อันนี้จุดที่หนึ่งจุดที่สองที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดซึ่ง ใน ตอนตอนที่เคยอ่านบทความหรืออะไรอย่างเงี้ยบางการตีความเนี่ย ต้องไปดูที่ของสรรพากร ไอ้ตัวหมื่นห้าเนี่ยบิดามารดารวมกันไม่เกินหมื่นห้าต่อคนเอ่อต่อหมายถึงว่าบุตรหนึ่งคนได้สิทธิ์ไม่เกินหมื่นห้าบิดามารดารวมกัน ซึ่ง
อย่างนี้หมายถึง
อืม
อ่าครับบิดามารดารวมกันอย่างนี้เอาสมมุตินะพี่เป็นเป็นสมมุติผมทำประกันให้คุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
โดยจ่ายเบี้ยไปคนละเจ็ดพันห้าและเข้าหลักเกณฑ์เป๊ะเลย
อืม อืม
ผมลดหย่อนได้หมื่นห้า
อืม
โดยเอาเอาเบี้ยประกันของของคุณพ่อและคุณแม่มารวมกัน
อืม
ถูกต้องไหมครับแล้วสมมุติพี่สาวผมไปทำประกันแบบเดียวกันนี่แหละให้กับคุณแม่เหมือนกันให้กับคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน
ได้ ได้ ได้อีกหมื่น
พี่สาวก็ลดหย่อนได้อีกหมื่นห้า
ใช่ได้อีกหมื่นห้า
อ๋ออย่างนี้ก็คือตามจำนวนลูกว่างั้นเถอะไม่ได้ตามจำนวนพ่อแม่
ต่างคนต่างได้ใช่ใช่ ไม่ใช่ตามจำนวนพ่อแม่ซึ่งซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคือเราต้องไปอ่านไอ้ที่เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเป็นที่ที่คนถามเยอะๆอะ
อ๋อ ครับ ครับ
ที่พวก เอฟ เอ คิว ใช่ไหมของสรรพากรอ่ะเออซึ่งเดี๋ยวไว้แปะลิงก์ให้เขาจะมีตัวอย่างเลยว่าถ้าสมมติว่าก๊อฟกับพี่สาวไปซื้อประกันฉบับหนึ่งเป็นชื่อพ่อคนเดียว
ครับ
แล้วคุ้มครองคุ้มเอ่อหมายถึงว่าเบี้ยอยู่ที่
ครับ
อยู่ที่สองหมื่นสมมตินะสองคนเนี่ยแบ่งแบบเหมือนกับว่าแชร์กันจ่าย ก็ได้สูงสุดถ้าใช้สิทธิ์หมายถึงว่าถ้าถ้าเข้าเงื่อนไขที่สองหมื่นก็ใช้สิทธิ์ไม่เกินหมื่นห้าต่อฉบับ และสองคนต้องหารสอง
อืม
เงื่อนไขเหมือนบ้านเลยเงื่อนไขเหมือนบ้านเลย
อย่างนี้ อย่างนี้คือถ้าผมทำฉบับอ่าสมมติผมทำให้คุณพ่อโดยโดยเบี้ยสองหมื่นบาท
อืม
แต่ผมกับพี่สาวเนี่ยจ่ายกันไปคนละหมื่น
อืม
เวลาหักลดหย่อนภาษีเนี่ยผมกับพี่สาวไม่ใช่หักได้คนละหมื่นถูกไหมเพราะกรมธรรม์มันแค่ฉบับเดียว
ใช่
ก็หักได้คนละเจ็ดพันห้า
ได้เจ็ดพันห้า
จะต้องเท่ากันด้วยไปหักพี่สาวหมื่นหนึ่งผมห้าพันนี่ไม่ได้
ต้องเท่ากัน
ต้องแบ่งกันผมไปทำประกันให้คุณพ่อหมื่นหนึ่ง
อ่า
ฉบับหนึ่งนะและพี่สาวไปทำประกันแบบเดียวกันเลยให้คุณพ่ออีกหมื่นหนึ่งอีกฉบับหนึ่ง
อืม เออ
อย่างนี้ผมกับพี่สาวลดหย่อนได้คนละหมื่นถูกไหมครับ
คือต่างคนต่างทำคนละชื่ออะก็คือได้เต็ม
อ่าก็คือกรมธรรม์มันเป็นสองฉบับอะถึงแม้ผู้เอาประกันจะเป็นคุณพ่อเราเหมือนกัน
อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักเกณฑ์เลยนะถ้าแยกได้แยกนะครับถ้าวงเงินมันเกินจะได้ใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้เต็มเต็ม
อืม อืม ต่างคนต่างได้คนละหมื่นห้าเลย
โอ้ประเด็นสำคัญเลยนะตรงเนี้ย
กันก็เลยเจอ
อืมอ๋อโอ้โห
ต่างคนต่างได้คนละหมื่นห้าไม่ใช่ไม่ใช่ ต่อบ้านหมื่นห้านะแล้วก็เงินบริจาคเงินบริจาคก็จะได้สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินได้สุทธิเงินได้สุทธิหมายถึงรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วก็หักลดหย่อนทั้งหมดก็ได้สุทธิใช่ไหมแล้วก็คูณสิบเปอร์เซ็นต์สิทธิ์ของเงินบริจาคได้ไม่เกิน
ครับ
ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ครับ
เงินได้สุทธิก็จะมีสองอย่างคือได้สองเท่า ก็จะมีประกาศนะคือเราต้องไปดูใน แต่หลักๆเลยเนี่ยคือถ้าบริจาคเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับกีฬาแล้วก็ ของโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็ได้สองเท่า
อืม
อ่า
ครับ
สมมุติว่าบริจาคไปหมื่นหนึ่งก็คือคูณสองเลยได้สองหมื่น
ครับ
แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งคือหนึ่งเท่าก็ทั่วๆไปเนอะก็คือที่บริจาค เกี่ยวกับ เอ่อเดี๋ยวนะลดหย่อนก็คือทั่วๆไปที่เราจะบริจาคให้วัดอ่ะประมาณอย่างนี้
โอเคสองเท่านี่คือต้องเช็คนะพี่
เออต้องเช็ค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 
ต้องเช็คใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องเออหลักๆเลยคือสรรพากรก็จะประกาศอะเขามีรายชื่ออยู่ว่า
อืม
องค์กรไหนบ้างที่ได้สองเท่าแต่ถ้าเรา
ใช่
จะไปบริจาคองค์กรเนี้ยเราก็ถาม ว่าลดหย่อนได้กี่เท่าทางองค์กรเขารู้อยู่แล้วล่ะเขาก็จะบอกเรา
แล้วก็เงินบริจาคพรรคการเมืองก็ไม่เกินหมื่นหนึ่ง
นะครับ ครับไม่เกินหมื่นที่ต่อปีป่ะครับ
ต่อปีใช่
อย่างนี้ผมบริจาคให้สิบพัก พักละพันก็ได้ก็ได้หมื่นหนึ่ง
ได้ ได้จะ
ถ้าบริจาคให้สิบพักพักละหมื่นละครับก็หักได้แค่หมื่นเดียว
บริจาค <laughs> อ่าใช่อ่าแล้วก็อื่นๆอื่นๆก็จะมีดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยเงินกู้ยืมบ้านก็คือได้ต่อคนเดียวแสนหนึ่ง
ครับดอกเบี้ยดอกเบี้ยกู้ยืมที่สำหรับใช้ซื้อที่อยู่อาศัย
ใช่อันนี้ก็
เฉพาะดอกเบี้ยนะครับก็คือไม่เกินหนึ่งแสนบาท
เฉพาะดอกเบี้ย ใช่ไม่เกินหนึ่งแสนบาททีนี้ ทีเนี้ยอันนี้ก็ concept เหมือนเหมือนหมื่นห้าเบี้ยเบี้ยลูกกตัญญูเมื่อกี้
ครับ
สมมุติว่าซื้อบ้านหลังหนึ่ง คู่ร่วมกับคู่สมรส
ครับ
สมมติคู่ร่วมคู่สมรสก็ได้คนละครึ่ง ดอกเบี้ยเนี่ยได้คนละครึ่งสมมติว่า ไปมีบ้านที่สอง <laughs> อาจจะอาจจะซื้อทำไว้ให้เช่านะไม่ไม่ใช่มีบ้านที่สองนะ อ่า
อ่าครับ
อันนั้นเนี่ยถ้าถ้าเรามีการผ่อนอีกอะ รวมรวมกับอันนี้ได้สิทธิ์หมื่นหนึ่งแล้วนะที่กู้ร่วมกับคู่สมรสแล้วที่ซื้อเอง
หนึ่งแสนหนึ่งแสนใช่ไหมพี่อ่าหนึ่งแสน
เอ่อรวม อ่า ใช้ได้หนึ่งแสนหมายถึงว่ายังมีแก๊ปอยู่อีกห้าหมื่นใช่ป่ะถ้าเรามีอีกหลังหนึ่งอ่ะแล้วเราผ่อนอ่ะอันนั้นก็จะเอามารวมได้อีก
ครับ
ไม่เกิน
อื ม แล้วถ้าสมมุตินะครับบ้านหลังนั้นเนี่ย
อืม
เออกู้ร่วม
ก็หารครึ่งเหมือนเดิม
แล้วก็สรุปสรุปสิ้นปีปั๊บเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยไปสองแสน
อืม
หักลดหย่อนยังไงครับ
ก็ได้แค่แสนเดียวแล้วหารสอง
อ๋อก็ได้คนละห้าหมื่นอยู่ดีอันนี้คือนับต่อบ้านเนาะไม่ได้นับต่อคน
อืมใช่ ต่อหลังต่อหลังใช่ใช่ใช่ต่อหลัง
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้ามีแต่ถ้ามีหลังที่สองในเมื่อเราเต็มไปแล้วแสนหนึ่งก็ลดหย่อนไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อ่าเพราะว่าสูงสุดที่ limit หนึ่งแสนบาทอ่าโอเคครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้ที่ก๊อฟก๊อฟพูดเนี่ยหมายถึงว่าถ้ากู้ร่วมเราได้ห้าหมื่นใช่ป่ะ
ไม่ใช่สมมุติว่ากู้ร่วม
เราได้ห้าหมื่นคู่สมรสห้าหมื่น
ไม่ใช่กู้ร่วมแล้วดอกเบี้ยเงินกู้ปีนั้นน่ะมันมันกลายเป็นสองแสนน่ะ
ได้แสนเดียว
ก็คือได้หนึ่งแสนหารกันคนละห้าหมื่นถูกไหมครับ
ใช่คนละห้าหมื่นมันยังมีแก๊ปอีกห้าหมื่นใช่ป่ะ
อ่า
มีหลังที่สองก็ได้อีกไม่เกินหนึ่งแสนต่อคน concept เหมือนเมื่อกี้เลยเบี้ยกตัญญูลูกกตัญญู concept เดียวกัน
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้งงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอขยายความนิดนึงขยายความว่าวันนี้สมมุติผมกู้บ้านกับแฟนผม
อืม
แล้วก็ผ่อนไปละครบไปหนึ่งปีปั๊บเนี่ย
อืม
มาดูดอกเบี้ยอ้าวจ่ายดอกเบี้ยปีนี้ไปสองแสน
อืม อืม
อย่างนี้ผมลดหย่อนกับแฟนได้คนละแสนเลยไหม
ต่อหลังได้แสนเดียว
อ่าต่อหลังได้แสนเดียวอย่างนี้ดูที่จำนวนหลังนะครับดูที่จำนวนบ้าน ถูกไหม
ต่อหลังได้แสนเดียวแต่นี้ถ้าถ้าก๊อฟมีบ้านอีกหลังหนึ่งกู้
ครับ โอเค
หลังหนึ่ง
หลักเกณฑ์คือดูต่อบ้าน
ไม่เกินแสน
ต่อบ้านเนี่ยคือคุณ limit ให้แสนเดียวอ่ะ
อ่าต่อหลังไม่
แต่ต่อคนน่ะได้หนึ่งแสนบาทต่อปีถูกไหมครับ
ใช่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 
เอาโหนี้อันนี้ซับซ้อนนะ
ลึกต่อลึกค่ะ <laughs> ซับ
อันนี้ซับซ้อนสำหรับคนมีบ้านหลายหลังหรือสำหรับคน
อ่า
คือกู้ร่วมเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่สมรสอย่างเดียวนะพี่
เออพี่น้อง
อย่างเช่นพี่น้องมันก็กู้ร่วมได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าสำหรับสำหรับการกู้ซื้อบ้านเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสมมติบางทีไปกู้ร่วมอยู่สองหลังอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เนี่ยหลักเกณฑ์ตรงเนี้ยสำคัญมากต้องมาจับนะครับ
อืม แล้วก็จากที่ที่เหลือคือตามประกาศแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันเนาะอย่างปีเนี้ยก็จะมี
ครับ
ที่เวลาซื้อของ อันนี้มันอยู่ในประกาศนะมันจะมีลิงก์ให้เช็คว่ามีผู้ประกอบการไหนบ้างซึ่งจะต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น เขาเรียกว่า
อ่าโอเคอันนี้
e-receipt ได้ไม่เกินห้าหมื่นมันหมดไปละ
โอเค อันนี้ต้องขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนกับสรรพากรช่วงต้นปี เออ
ไม่เกินสิบห้ากุมภาหกเจ็ด
สามารถลดหย่อนได้ไหมอ่าครับ
อืมห้าหมื่นอันนี้คือเรามันอยู่ในระบบสรรพากรไปแล้วเพราะว่ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นไม่เป็นกระดาษ
อ่าครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเก็บรวบรวมเอกสารถึงเวลายื่นถ้ายื่นแบบออนไลน์เด้งเลย
มันก็เด้งขึ้นมาเลยอ่าทีนี้มาดู
โอเคครับ
ท่องเที่ยวเมืองรองห้าสิบห้าจังหวัดมันก็จะมีแต่ละจังหวัดก็มีแต่ละแต่ละภาคมันก็จะมี ดูให้ดูนะว่ากี่จังหวัดต้องดูตามประกาศจำไม่หมดห้าสิบห้า
ครับ ไม่เป็นไรเมืองรองก็คือว่า ทั้งหมดเรามีเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ แปลว่ามีเมืองหลักอยู่ยี่สิบสองที่เหลือเมืองรองหมดเลย
อ่า อ่า ก็ได้ได้สิทธิ์ถึงสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เป็นพวกก็คือที่ได้เป็นแพ็กเกจทัวร์หรือเหลือหรือค่าที่พัก
อืม เฮ้ยผมผมเพิ่งไปเที่ยวมาเนี่ยผมลืมตรงนี้ไปเลยอะพอประกาศมาแล้วเออผมไม่ได้ขอไปเลย
เออ ไม่เกินหมื่นห้ารู้สึกนะลองลองโทรติดต่อกลับไปเผื่อเขาจะให้ได้นะมันมันเมื่อรู้สึกอันนี้จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะ
อืม อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เออ
อืม ครับ
ลองลองลองเช็คกลับไปตรงที่พักอ่ะเผื่อเผื่อจะได้ย้อนหลัง
เป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันหมายความว่าถ้าผมเอาใบเสร็จมานี่คือไม่ได้
เออรู้สึกเท่าที่อ่านเนี่ยมันจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันพอดีไม่ค่อยได้เที่ยวคือถ้าใช้
อ๋อ
ทำ เราไม่ได้เที่ยวที่ไหน
<laughs> อ่าโอเค
เออ
ครับ
แต่ตามตามตามที่อ่านดูเป็นอิเล็กทรอนิกส์
นั้นวันนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องการลดหย่อนภาษีเนาะของปี
อืม
สองห้าหกเจ็ด สำหรับเตรียมยื่นแบบภาษีบุคคลธรรมดาของทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้า
อืม
ครั้งหน้าอาจจะมาเจาะเรื่องต่างๆกันอีกเกี่ยวกับเรื่องลดหย่อนภาษีในกรณีถ้ามีประเด็น หรือถ้าใครสงสัยอะไรสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับใต้คลิปสามารถคอมเมนต์ได้
อืม
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ
อ่าดีค่ะ